จะอ้าวกระซามกับมือชามแล้วห่อกระตุกนะมือวันจันทร์นะมือวันข้างก็เป็นมือฉบะ
หนึ่งวันเสาร์สองถิดสามจันทร์
มึงเนี่ย มือวันจันทร์ว่าสิไปห่อข้าวต้มนะได้อีบ่วงว่าสิไปใส่บาตรวันคานนะได้เป็นบ้าติแม่
สามจันทร์
อืม
ช้ากับมือที่ชามเฮาก็ห่อกระต้ม
เขาเอาสี่คืนบรรณห้อยปังนั่น
อืมวันพุธพุธ
เออ วันคานนะห่อข้าวต้ม
เออวันข้านน่ะตอนแรกน่ะเห็นนางกระปุ้น
อืม
ห่อกระต้มแล้วก็วันจันทร์กัน ตั้งเออวันพุธก็ตั้ง
อืม วันพฤหัสผุนแล้วนั่น
วันพฤหัสน่ะใส่บาตร
บะบะมันเลยมีสามใส่สี่
เอากะซี่ละว่ะนี่ คืนหนึ่งแล้วนี่สองนี่มื้อแรงนี่สองคืนวันอาทิตย์นี่สามคืนวันจันทร์กับสี่คืนวันคาน
อืม
ของวันพุธผู้เขาตั้งเขาเก็บดูกับวันพุธผู้เนาะ
อืม
อืม
เอ็งไปไหนมาวะ ไอ้ไก่
มึงทำไปไหนมาลูก โอ้ยเก่งในก็บ่ใส่
เลิกจะได้นอนเมื่อคืนนี่แลนดินกับเขาอยู่แถวนี้
มอนเสียงมอนเสียง
วง วงมากะหลอกกะจัก เขาเลิกเมื่อยามใดนอนบ่ฮู้เมื่อสบายดี
สวัสดีพี่น้อง
พากันนอนบ่ฮู้เมื่อเจ้านั่นจนสิตอกโป้งยังทันได้หนึ่งข่าวอันยังบ่ทันได้หนึ่งข่าว
อายังเปิดหน้าไว้จะบ่เดียวนี่นะ
ปืนน้ำเข้าตู้ซักผ้า
เปิดหน้ากระตู้จะป่าขึ้นไล่รวยๆอยู่
ขึ้นได้อื้อหือพันเขียวพาพาบังคับพันดีอยู่ไปนอนบ้านปังนะบ่หามไก่พันดีอยู่ลูกพันมาได้ไดนอนรับขากอยู่บ่ฮะบังคับนอนรับขากอยู่บ่เมื่อคืนนี่นั่น
ว้าย
ฮะยายเฒ่าบ่ได้มาหาบ่ขึ้นได้กัดหูมันอื้อหือยายเฒ่ามาหาบังคับอยู่ฮะพอมาส่งไก่ทองไว้พี่น้องพอก็ไปหาเบิ่งงัวและเตรียมสิแจกเขาวพี่น้องเอ้ยตั้งวันพุธใส่บาตรวันประหัสเด้อพี่น้องเด้อได้ยินว่าสิมีกระปุ่นนำว่าซั่นพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีทางใดน้อเดี๋ยวจังรอเบิ่งพี่น้องเอ้ยขึ้นเด้หืมอืมเหงา เสื้อมาเคี้ยวเคี้ยวได้เคี้ยวดีกว่าไก่อะนะ
ลูกตลาดอยู่มาว่าสิมาคนผัดตก
บ่เจ้ามึงมึงมึงสิไปนอนอีกสักบ่มแรงนะ
จักตั้งเบิ่ง
สู้นอนบ่ได้เจอดีบ่สู้
โอ้ยสิมีจัง
อ๋อป้าหลังเห็นนั่นเราขึ้นมานอนเฮียงข้างเขาอะ
เห็นแต่ฝรั่งกับปะคุณน่ะ
เนี่ยแปลว่าเราหายเราหาหาเราหายตลาดเราเห็น เห็นอลีนี่บ่
ปะคุณน่ะไปกองพรมื้อเช้านี่ก็เห็นนั่งขงกอยู่สาวก่อยบ่ได้ตาผาดก็เห็น
เออเราก็สิตัวแต่ยายคุณก็ได้
อืม อันอันมืออันเสียลงน่ะตีสามน่ะลูกมาหนึ่งเขาน่ะสีหัวขีตาสาวไผนอนอยู่น่ะ บักเว้นเฮ้ย
อืม
มันบ่แม่นผู้เฒ่าเอออันสีเบิ่งใหม่อีก จะเบิ่งใหม่ดูกับบักเว้นผัวน้องไผ่นี่ค่ะ
อืม
แล้วน่ะเห็น
อืมเห็นนอนเฮียงข้างบักเวท
อืม
บักเวทนะลูกไผ
ลูกลูกลุงควร
อ๋อเออ
นายเอาหนักนอนนอนนอนแบ
มันแดด
แล้วน่ะเห็นไปเป็น
นอนนอน
ไปกับพวกผู้สาวเราก็เห็น
นอนนอนอยากนอนแบ
คันบ่เห็นเราก็ได้สิไปว่าเห็นแล้วสุเราก็สิเห็นแต่ว่าเราจังว่าเห็น
เห็นเรา
เอออันป้าหลังน่ะก็เห็น
ฝรั่งน่ะเห็นเรานั่งอยู่เพื่อนนั่งคือเรานั่งคือแต่ยังเป็นคนหั่นแหละ
นอนจุดแบ
นั่งของหมกหันของเมกอยู่นี่หั่นแหละเจนั่นเจนี่
ลงนอนนอนอยากนอนแบ นอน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 
เป็นเพจบ่ซูหยังเดี๋ยวนี้น่ะ
เราเผาเพื่อนแล้ว
อยากลงเป
มันว่าอยากนอนเปล
โพดแถมานะ
เฮาผูก
เอามันไปลง
อยากนอนเปตัวไหนลูก
มันแดดได้ไก่
มันแดดได้เปตัวนั้นนอนเปตัวนี้เนาะ
เหนียวยาวนอน
เก้าพันเด้อ
เป็นละ เป็นละ
เก้าพัน
สะพันขี้แม่ยังเมื่อวานน่ะก็ได้สิแต่สปอนเซอร์กูไปทอง
ไปถือเลข
ให้ดึก
อืม
เพื่อซีมกับอื้อหอมเด้
มาไม่แม่เอาลง
เฮ้ยมือมือเฮ้ยมือนะมือ
สมเฮ็ดปวก
แม่อาปด
โอ้ยกูก็บอกให้บ่ถึงแล้วยามกูอยากไปกูก็ไปโล้ด
แล ว
กูบ่ได้ว่ามีมือ
ปด
มากูอยากได้ยาหยองพอ
ยามเลยล่ะ
ซื้อมาให้เบอร์อีกเลยได้มา
อัน
เก้าเก้า
เบอร์เบอร์เก้า
นอนนอนเดียวเดียวเดียวเด้อ
หาบ่มี
นี่
อืม
มันแดดลอยเป็นบ้า
ให้อีร้อยนอนลูกตัวมันเดะนะ
บอกไปตาเป็นเพจเป็นพีเนาะสู่
อืมเขามาเขาเอาไปแล้ว
บ้านนี้พาแจกเขาแล้วพาสิเป็นเฮือนห้างนะคนใกล้ทางก็สิย้านแล้วเฮือน
ว่าพื้นว่าพื้นแจกเขาแล้วแล้วก็สินอนแต่คืนมื้อใส่บาตรนั่นแหละอยากเรานอนกะตื่นมาเราก็ฮุบแหล้ว
เอา
อื
เอาใช้เอางัวออกนะ
ม ตายแล้วนะสู
โอ้ยโอ้ยกระเทยเอางัวออกบาดนี้
เปื่อย
อื้อ
เอาเมื่อวานนี่ก็มันหานะผู
จนสิเพน
ก่อนสิเราลงไปไถนาหวานเขา
สมเฮ็ดปวกพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่มาซิมดู
สมเฮ็ดปวกฝีมือขี่มือเจดำ
จะขันเบิดสิบ่เมื่อคืนเนี่ย
อืมตัวมาขึ้นนี่ก็หนึ่งเรามาเช้านี่หนึ่งแล้วก็ใส่ถุง
เจ้าพ่อบอกไก่ไปเอาในไสมีแต่ดอกนั่นนี่นั่นนั่นแหละเฮ็ด
ยังบ่ได้
เฮ็ดก่อบ่เฮ็ดก่อ
เรียง ผมเฮ็ด
หนึ่งแล้วก็
บ่ได้ไปเยื้องมาเมื่อวานนี่มาแต่ถิ่มพี่หันแล้วลงไปเฮ็ดอัน
แหน่อะ
เอาเขาหนึ่งแล้วก็เอาใส่ถุงรวมกันกับหมูเอาเขาตู้เย็น
ได้หลายเติบบ่
แล้วทีสวย
เฮ็ดก่อหาได้
เฮ็ดคอเฮ็ดคอเฮ็ดปัว
หาหมอหาในข้อสิเอิ่ม
ถ้าไว้เป็นคนเอาให้เฮ้ยอีแม่เอาให้
กอดกอดกอด
อีแม่ใส่กระเทียมหลายโพด
อืมจนคืน
มันแหกกระเทียมน่ะ
ขอขออืมเบิ้งขอนั่นนะลูกขอนั่นขอไปใส่ตู้เย็นเอาไว้นี่
มันพอกินแล้วหางมันแหกกระเทียม
อืม อืม หามเอ้ยบักฮามสิมื้อนอนมันปังอยู่บ่แมลงน่ะ
เมื่ออายุ
นี่เหงือกหัวบ่ไปกินบ่หมูกระทะเอาหายเสียงต่อกินคันกินก็เว้าดีๆที่กินเว้าดีๆดูฮะ
นอนดีๆว่ามวนๆ
กินซะจะภาพกระปุ่นกับน้ำอารมณ์พี่น้องเอ้ยเตรียมไปกินกันพี่น้อง
ไข่อีกแล้วพอฮีไข่อีก
หีบลูกได้เอ้ยอย่าเพิ่งตายมึงมึงยังก็มึงห้ามเจ็บห้ามเป็นห้ามตาย กระเทยปล่อยงัวเลยพี่น้องผูกกระเทยบ่น่ะแม่นบ่เยื่อยน่ะ
อีเอ้ยเอ้ย
พี่น้องมันมาปล่อยควายปล่อยงัวค่ะ
โอ้ยกล้วยจิพามึงแลนกับบานนี้แล้ว
หาได้หาได้ในคอกนะพี่น้อง
เอา
อืมเอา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 
กล้วยกับกล้วยย่านกระเทย
มันสิซนกระเทยแล้วเนาะ
ไม่ด้วย
มึงดูพี่น้องจนสิเพนโพดโพเจ้ามันมันเฮ็ดอีหยังอยู่
แม่นชอติ้งหากะมาบ่แม่นบ่มีพายุหานบ่
จนสิเพน
เมื่อวานเนี่ยเฮ้ยว่าฉันลงมาเอากล้วยกระหุ่มนะ
อยากไกวร้อยอยากไกว
ปลามินี่อันเผาห่านว่าฉันบอกว่ากันเวียดมาเลยอีร้อยแหล่แล้วมาหาเอื้อยเด้อจนมาเพนเอื้อยอยู่พี่ว่าฉัน
บ่อันเว่าเพิ่นแม่ซาติ้งหากะมาแต่บันปังบ่นางไปตลาดฝนตกแล้วนางลงมาเฮือนแม่มินี่
หลายอยู่ตลาดนะ
อื้อหลาย
อืมนั่งลงมาเอาเขา
กูคิดอยากไปอยู่กูหากบ่มีเงินบาท
ใส่บาตรนะอัน นั่ง มาเอาเขาไปบูชเขาบูชาน่ะนั่งว่าเฮ้ยมาผากได้นี่ มีกระเป๋าแหน่กระเป๋านม
มีเงินกีบ200,000ผัดไปใช้หนี้อั่นอีบูม20,000แล้วก็ซื้อไข่ไปผากเอื้อยวันแล้วโอ้พี่ปอบมาซ้ำท้ายแล้วว่ะฮ้ายว่าเราลืมว่ะ
ซ้ำกับใครก็บ่มาอยู่
ตายพี่ปอบมาซ้ำท้ายติเลาอะ
คุณบ่คนกูเนาะ
เออ ฮ้ายว่ะเราลืมว่ะ
เอ้า มื้อนั้นเด้มื้ออัน
โอ้ย มันยากเฮาก็อยากเมื่ออยู่หั่นแหละพะอยู่พะอยู่กับหลานเนาะ
อืม อืม
เมื่อนอนนั่นวู้เพิ่นห้องใส่บ่เรื่อยเพิ่นน้องแหละโอ้ยอยากกะบ้าแต่ได้ไว้ปังหญ้าก็ตายว่ะโอเคโอเคเราอะ
อืม หำเอ้ย
เขาก็สิคิดอยู่ว่าถ้ามันบ่ยากมันต้องมา
หำ
มันบ่เคยขาด
อืม ไก่เอ้ย
เลยห้องบอก
ไปบ่กินหมูกระทะ ไปโอ้ยซะบ่ไปเสียงแนวนั้น ไปดีๆกว่า ไปหำสิกินหลายอยู่บ่
มื้อแรงที่นอนกับไผ
ฮะ
นั่นเลย
นอนร้อยกับไผ
ทำทำไมเบี้ยม
ดำไม่มีลม
อ๋อ
บ่มีพัดลม
ดำ ดำไม่มีพัดลมมึงดูพี่น้องโอ้เตะปากเลยเนาะสูจะแม่นซาด
เมื่อผูกกับเมื่อว่าไทยใส่เขาอีกได้
ดำน่ะไม่มีพัดลม
บางครั้งก็บอกป้าลุงชื่อให้แม่ในตี้พัดลมนะ
ว่ามึงดูป้าลุงป้าลุงครับ ซื้อพัดลมให้แม่ดำหน่อยว่าดูฮะว่าดูคันว่าว่าเป็นจะว่า
เว้านะแม่คันบ่อยากให้แม่ดำขึ้นไปนอนนำ
ว่าว่าว่า
บอกป้าลุงบอกป้าลุงชื่อให้แม่นะแม่
ดำไม่มีพัดลมโอ้
แม่ดำนะไม่มีพัดลมขึ้นไปนอนน้ำหำ
ไปเถาะแท็กสิไปปากซองนะคะขี่รถใหญ่บึ้นๆไปบ่ฮะ
ไอ้ก้มน่ะเมื่อวานนี่นั่นตอนกินข้าวน่ะบ่เห็นต้องใช้มา
พอแท็กก็แนมหาสงสัยไปขึ้นไปกินทานแล้วมาบ่ได้ไปปลงศพ
อืม
อ้าวมันคือบีด
เล่นมากะลอก พอบักไก่ว่ะ
อ้าวจะว่าบ่ได้ไปปลงศพหั้นใด
บ่อันพอบักไก่ว่าคอยเห็นอันลาเล่นมากะลอกนั่นหากคือสิแม่นเล่นเบิดเงินเลยบ่
ว้า อืม
กูย่านไล่นั่นแหละหากินทานแล้วแล้วบอกบักฮาว่ากินทานแล้วแล้วแล้วลงมาน่ะเห็น อันเล่นมากะลอกนั่นลูกชายเบิดเงินเลยมา
กูกูเห็นสาธิตมาไถนาได้
อืม
ยังบ่แล้วติไถหุดนาน่ะ
ใส่ดาวบ่ทันได้ไทยหู
อืมบ่คือว่าไถแล้วก็อีก
เจ้าได้เลย
แต่ไทยว่า
ฮะเอา
อือเฮ็ดพอหนังบ่เออเฮ็ดพอหนัง
พื้นว่ะ ต้องใช้เล่นมากะลอกเบิดเงินเลยมา
อืม
แล้วเสร็จมาถามเมียนี่ว่าอ้ายน่ะได้ซองมาอยู่ได้ว่าซั่น
อืม
เอากระเป๋าประวัติกลม
อืมข้าวหวานกลมพี่น้องเอ้ยโยอันน้องเคยเสี่ยวกะสิกินข้าวบ่แนมหาบ่เห็น
อันตะแหลตะแหลก็บอกอันบอกลุงว่าน่ะแม่ไปนำหาเสี่ยวนะ
อืม
บ่ได้มาก็มาคนละเทื่อ <laughs> อ้าวบ่ได้มาพร้อมกันบ่ตะแหลไอ้กลมน่ะมาก่อนว่ะไอ้กลมน่ะมาก่อนอันไอ้ไอ้ผุดว่ะ
อา
เราไปแต่เช้าพุ่นไอ้กลมน่ะ
เออของพ่อแขกไปหว่าง11โมงนี่เฮ้ย
อืมเราไปแต่เช้าพุ่น
อือยันเงิดเงินละมาคือว่าหั้นแหละ <laughs> อำเอ้ยพ่อแขกก็ยังเกี่ยงตับไปเล่น
เอาไอ้ผุดก็ยังว่าตั้งว่าบ่ใหายอย่างนี้เนาะไปใหญ่
อืม จั่งบ่ให้เล่นบ่ได้ก็เสียคันเล่นให้เบิดหลายมันก็เบิดหลายเลย เสียงงัวฮ้องอยู่ไสวะคือว่าฮ้องทางนี้ อืมไปเมือเราก็ได้ผูกกะเทยกัน ผูกงัวไว้ผูกควายไว้บ่น่ะหึ
ผูกหั้นแหละผูกเทิงบ่ได้ปล่อย้
โอ ยเหลือแต่หางกระดูกตายแหละหญ้าก็เราบ่มี มื้อแลงซุมานอนพู้นอีกบ่นี่
ว่าสิมานอนหั้นแหละ
มาไก่นะนอนน้ำดำบ่มาแรง
เออ อืม
มันบ่ได้ยินดอกค่ะมันหันหลังใส่
บ่ได้ยินดอก คันหันหลังไว้มันบ่ได้มันบ่ได้ยินดอกคันหันหลังค่ะ ผู้ย่างเลย